มึงชื่ออะไร ได้ยินไหมได้ยินไหมกูถามอ่ะ
ผมคือบุญจันทร์ ผมชื่อบุญจันทร์
มึงเฮียอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมถามหน่อยไอ้ตัวต้นน่ะมันอยู่ไหน ที่มันออกของไปอ่ะ ไอ้ที่มันออกของไปผมนัดมันมามันอยู่ไหน
คนตัวแล้วคนตัวแล้ว
คนเราพี่คนแล้ว
เพื่อนก็ตามมา
ฮะ
มา
มันชวนผมมาแล้วมันอยู่ไหน
เดี๋ยวมันไปแล้ว
ผมเนี่ยเอารถมันมาอยู่เนี่ย
จับแน่นกูนะ
ก็ผมต้องการตัวไอ้ต้นตอ
ผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่องเลย
งั้นมึงหนีไป
เพราะว่ามันมากับคนมันบอกผมอ่ะ
ชวนผมมา ผมก็มา มันบอกมันมันบอก
เรายังเนี่ย
ผมไม่รู้ว่ามันมาเอาของ
ถ่ายรูปไปแล้วนะเลือดร้อนเลยยังอ่ะ
ผมไม่รู้เรื่องมาก่อนเลย
บอกแล้วว่าไอ้ตัวนี้มาด้วย
ผมรับกรรมแท้
มึงอะดาบยาใครมา
ไม่เคย
มาด้วยโดน
ผมไม่เคยเลย
กูให้โอกาสมึงหนีตอนนี้ หนีไป
ผมไม่เคย
เรื่องของมัน
เรื่องยาฉันก็ไม่ยุ่ง ฉันก็ไม่เคยยุ่งเลยเรื่องยา มาชวนผมมา เรื่องจริง
ไปสิมึงจะไปอ่ะ
มาชวนผมมาผมก็มา
มึงไม่ลุกกูฟาดต่อนะมึงจะไปไม่ไป มึงจะไปไม่ไป
ไป
ฮะ มึงจะไปไม่ไป